นี่ครับแต่งออกมา ตามที่เราวาดไปเลยครับ เนี่ย พอเราเอาหน้ากากมาทาบมันจะพอดีนะครับมันจะพอดีกับแกนเลย เพราะว่าเราเอา เราเอาหน้ากากเป็นตัว วาดแกนไว้นะครับ ก่อนที่เราจะแทงสีรองด้านล่างเราวาดแกนไว้ก่อนมันก็จะพอดี นี่นะครับมันจะพอดีเลยเห็นไหม เนี่ยครับมองด้านหลังมันจะไม่เห็นหน้ากากครับ แบบนี้มันจะไม่เกี่ยวเสื้อนะครับ เนี่ยมันจะไม่เห็นหน้ากาก เลยมาเลย โอเคมาดูวิธีเดินน้ำยาหน้ากากครับเดินน้ำยาหน้ากากก็ กันแต้มง่ายๆเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีผลกับการรั่วอยู่แล้วนะครับ เอาน้ำยา ไล่หน้ากากก่อนนะครับ เพื่อลบรอยกระดาษทรายนะครับ โอเคแล้วก็ ที่องค์พระด้วยนะครับ โอเคแล้วก็หน้ากากวางไปเลย น้ำยาเราก็เอาพู่กันไปจุ่มน้ำยาแล้วก็มา มาจี้ตามขอบขอบแค่นี้นะครับเดี๋ยวมันซึมเข้าไปเองนะครับ มาจี้ขอบเนี่ย นี่ครับยังไงมันก็ติดนะครับเพราะว่าน้ำยามัน ประสานเนื้ออะคริลิกให้ติดกัน โอเค ถ้าใครกลัวไม่ติดก็เอาตัวหนีบหนีบ หนีบไว้นะครับ หนีบไว้แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพอพอแห้งปุ๊บเราก็ไปปัดเงา ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ